สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตำกระเทียมกับพริกไทยเม็ดกันก่อนค่ะ ใส่พริกไทยเม็ดลงไปค่ะจากนั้นนะคะก็เป็นกระเทียมจีนค่ะ ใครจะใช้กระเทียมไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่มีเลยค่ะเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเอาไว้ค่ะต่อมานะคะก็เป็นรากผักชีนะคะ เราก็ทุบนะคะ แล้วก็จะเป็นมะระค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นค่ะ เอาทิ้งไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นสามท่อนก่อนนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งตามแนวยาวอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะขูดเอาไส้เขาออกค่ะพอขูดเขาพอขูดไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามที่เราอยากทานเลยค่ะ หั่นครึ่งก็พอค่ะ เราอยากได้เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็หั่นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เปิดเตาค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ สำหรับไก่นะคะ วันนี้เราก็จะมีน่องนะคะ ขา ขาไก่นะคะ แล้วก็ปีกค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ พอต้มมาสักสิบนาทีนะคะ เราก็ ตักฟองไขมันของเขาออกค่ะ น้ำเขาจะได้ใสน่าทานค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ พอตัก ฟองไขมันออกหมดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยที่เราตำนะคะ แล้วก็รากผักชีลงไปค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็กระเทียมดองด้วยค่ะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อค่ะ อ๋อ แล้วก็จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ ซื้อมาสำเร็จค่ะ เป็นห่อสำเร็จมาเลยนะคะ มะระค่ะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ คนอไก่ค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแง้มๆไว้นะคะ แล้วก็ตุ๋นไปอีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ปรุงรสนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่นะคะ เส้นนะคะ เราก็ลวกไว้แล้วนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาติดกันค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ เดี๋ยวพอใส่น้ำไปนะคะ เขาก็แยกกันเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตักไก่ค่ะ น่องค่ะ ปีกค่ะ ตีนค่ะ แล้วก็จะมีมะระนะคะ หัวไชเท้าชิ้นหนึ่งค่ะ ตักน้ำใส่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ถั่วงอกที่ลวกเอาไว้นะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมโรยนะคะ ค่ะแค่นี้นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ